โอเค สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่ยายาจากประเทศอังกฤษค่ะ พี่ยาย่านะคะ from England ค่ะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปัน เช่นเคยค่ะนะคะ หน้าที่ของพี่ยาย่าก็คือ โอเค สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่ยายาจากประเทศอังกฤษค่ะ พี่ยาย่านะคะ from England ค่ะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปัน เช่นเคยค่ะนะคะ หน้าที่ของพี่ยาย่าก็คือสร้างความสุขให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้เราพัฒนาชีวิตของเรา พัฒนานะคะ จิตวิญญาณของเราให้ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพราะเราต้องมีความสุขด้วยตัวของเราเองไม่ใช่สิ่งของเงินทองนะคะ แต่ถ้าเรานะคะมีความสุขจากโลกภายในของเราก่อนนะคะ โลกภายนอกมันก็จะสวยตามของเรา มันก็จะเบ่งบานตามนะคะ เมื่อไหร่ที่เราสร้างความสุขจากภายในได้นะคะ ข้างนอกนะคะจะเหลือเฟือมากนะคะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่ยาย่าจะพาเรานะไปควบคุมอารมณ์นะคะ เพราะว่าอารมณ์คืออนาคตของเรา อารมณ์ความรู้สึกมันควบคุมอนาคตของเราอยู่นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ บางคนอาจจะมันจะใช่เหรอคะพี่ยาย่าแมนค่ะ แมนค่ะค่ะ อารมณ์เนี่ยควบคุมเฮาเอาถ้าเราอารมณ์ไม่ดีนะถ้าเราอารมณ์ไม่ดีนะคะ เราก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา อารมณ์โกรธโมโหนะคะเหตุให้เฮาเสียโอกาส เหตุให้เฮาเสียสิ่งดีๆอ้าวบางครั้งเสียคนรัก เสียสิ่งดีๆ ในชีวิตของเราไป ก็เกิดจากอารมณ์ทั้งนั้นค่ะทุกคนคะ ตื่นเช้ามาให้เฮาสังเกตอารมณ์ของเฮาให้ดีค่ะพี่น้องแมว ตื่นเช้ามาให้เฮาสังเกตอารมณ์ของเฮาให้ดีว่าในแต่ละวันน่ะเฮาตื่นมานี่อารมณ์เฮาเป็นแบบใด อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์หัวเสียบ่ถ้าเฮาอารมณ์ดีนะคะ มันก็ดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเฮา ถ้าเฮาอารมณ์ดีมื้อนั้นสังเกตบ่คะว่า เวลาที่เฮาไปเฮ็ดงาน วันทั้งวันจะเป็นวันที่ดีที่สุดของเฮานะคะ เฮาสิมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เอ้า ไปทำงานหัวหน้างานก็ชม เอ้า เพื่อนก็ชม เพื่อนก็คุยดีนำ จากเคยเว้าบ่ดีนำเฮา พอเฮาไปทำงานเพื่อนก็คุยดีนำนะคะ พอเฮาตื่นเช้ามาแล้วเฮาอารมณ์ดี เฮาสังเกตอารมณ์ของเฮา ถ้าเฮารู้สึกว่าอารมณ์บ่ดีหงุดหงิด อุ๊ย ขี้เกียจตื่น หรือเฮารู้สึกว่า เฮาเบื่อ เฮาบ่อยากตื่น เฮางัวเงียนะคะ เฮาต้องรีบเด้งตัวเฮาขึ้นจากเตียงลุกขึ้นมาเลยนะคะ ลุกขึ้นมาสร้างความตื่นเต้นให้เจ้าของ สร้างความสุขให้เจ้าของ พี่ตัวพี่ยายาเองก็คือลุกขึ้นมาพี่ยายาก็สิขอบคุณนะ ขอบคุณ อุ๊ย โชคดีจัง ตื่นเต้น ขอบคุณ อุ๊ย โชคดีจังเนี่ย ฉันน่ะยังมีลมหายใจอยู่ ตื่นเต้นที่เฮาแบบยังหายใจได้อยู่นะคะเฮ็ดให้เฮา โอ้โฮ เฮาทันได้ตายตัวนี้ เฮาสามารถที่จะมาสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกอีกได้มากมาย พี่ยายาก็บอกเจ้าของแบบนี้แล้วก็ตื่นมาก็ขอบคุณเจ้าของค่ะ ขอบคุณร่างกายนะ บอกรักขอบคุณตัวเองนะคะซาบซึ้งกับตัวเฮาเนี่ยนะคะ พอเฮารู้สึกซาบซึ้งในตัวเฮา เฮาขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณหมอนที่นอน ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในบ้านของเฮา ยิ่งเฮาขอบคุณเฮายิ่งได้รับค่ะ ประตูแห่งการรับก็คือการที่เฮาให้ค่ะ ถ้าเฮาให้ ให้จั่งใดพี่ยายาให้เจ้าของมีความสุข พอให้เจ้าของมีความสุข ประตูการรับ ประตูการรับเนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นให้เฮากับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องให้เฮามีความสุขก่อน ขอบคุณร่างกายขอบคุณตัวเฮานะคะตื่นเช้ามานะอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์มือถือบางคนตื่นขึ้นมาจับโทรศัพท์มือถือเลยนะอย่าเพิ่งจับค่ะนะคะก็คือเฮาขอบคุณตัวเฮาขอบคุณร่างกายของเฮาเสร็จแล้วนะคะเฮาก็สั่งเจ้าของค่ะว่าอุ้ยวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉันวันนี้สิเป็นวันที่ฉันโชคดีที่สุดเลยนะคะแล้วเราก็นะคะลุกไปทำลุกไปอาบน้ำแต่งตัวตอนที่เราเข้าห้องน้ำแต่งตัวเราก็สามารถที่จะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องน้ำนะคะอย่าลืมนะคะว่าการขอบคุณสำนึกรู้คุณสิ่งที่เรามีมันก็ยิ่งขยายมันก็มีเพิ่มนะถ้าเรายิ่งขอบคุณรู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาในชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้นค่ะทุกคนค่ะนะคะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะนะคะการที่เราควบคุมอารมณ์ของเรานะคะการที่เราควบคุมอารมณ์ของเราให้อยู่ในด้านบวกนะคะคือยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะบอกรักขอบคุณสำนึกรู้คุณตื่นเต้นนะคะถ้าเรามีนะคะตื่นเต้นสนุกสนานในด้านดีตลอดเวลาเราก็จะดึงดูดได้นะคะแล้วคลื่นความสุขนะคะพวกนี้คลื่นพวกนี้นะคะคลื่นปิติสุขเนี่ยมันจะทำให้เราดึงดูดแต่เรื่องดีๆมาและมันสามารถสร้างอนาคตของเราให้ดีให้ดีขึ้นไปอีกได้ค่ะทุกคนคะด้วยการที่เราควบคุมอารมณ์ของเราควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้นะคะถ้าเราวันนั้นนะคะเรารู้สึกไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์ของเราให้ได้ นะคะเราต้องเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ได้มันสิเปลี่ยนได้จังใดคะพี่ญาญ่าบางคนก็แย้งว่าหนูกำลังเศร้าอยู่หนูกำลังโศกอยู่นะคะเราก็ต้องลุกขึ้นมาค่ะการที่เราโศกเศร้ามันไม่ได้อะไรค่ะมันยิ่งทำให้เราอ่ะจิตใจห่อเหี่ยวจมปักลงลุกขึ้นมานะปาดน้ำตานะคะแล้วก็ไปเดินเดินเล่นกับเล่นกับหมากับแมวหรือก็เดินชมนะคะชมสิ่งสวยงามเอาชมท้องฟ้าแสงแดดค่ะดวงตะวันชมต้นไม้ดอกไม้สวยๆหรือลุกขึ้นมาเปิดเพลงมันๆเต้นค่ะเต้นเมื่อไหร่ที่เราเต้นเต้นเต้นนะคะเต้นแล้วทำให้เราเฉลิมฉลองสนุกสนานนะเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาไวมากนะคะต่างกันกับถ้าเรายิ่งปล่อยให้ตัวเราจมปักเศร้านะเราก็จะดึงดูดแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาเรื่องเศร้าๆมันก็เพิ่มขึ้นปัญหาต่างๆมันก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะให้เราโฟกัสความสุขนะคะโฟกัสอารมณ์ดีอนาคตของเรามันก็จะดีนะคะอนาคตของเราขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของเราเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มีความสุขตลอดเวลาพี่น้องตลอดจนเฮาเข้านอนค่ะเพราะฉะนั้นเฮาสามารถควบคุมได้ค่ะสติของเฮาอารมณ์เฮาเฮาควบคุมได้อย่าให้เขาควบคุมเฮาเฮาต้องเป็นคนควบคุมอารมณ์ของเฮาค่ะพี่น้องอนาคตขึ้นอยู่กับตัวเฮาค่ะนะคะแล้วก็เฮาจะต้อง จัดระเบียบอารมณ์ของเฮานะคะนำนำโตเฮานี่นำอารมณ์ของเฮาไปในสิ่งที่เฮาปรารถนานะเอาอารมณ์ของเฮานี่ไปในสิ่งที่เฮาปรารถนา ปรารถนาแบบใดพี่ญาญ่าเอาเฮาปรารถนามีเงินเฮาปรารถนามีเงินหลายๆเฮาปรารถนางานดีๆเฮาปรารถนาบ้านเงินสดรถเงินสดจังซี่เอาโตเฮาไปเบิ่งบ้านไปหาเบิ่งแบบบ้านดีกว่าเฮาสิไปฟีดเบิ่งนะสิ่งที่มันอุ้ยอ่าดาราคนนั้นเลิกกับคนนี้ดาราคนนั้นเตียงหักหรือข่าวลบๆจังซี่ดีกว่าที่เราจะไปฟีดดูพวกเรื่องแบบนั้นและยิ่งเราไปฟีดดูเรื่องลบๆมันก็จะดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้ามาเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องดึงอารมณ์ของเราไปโฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นเราปรารถนาอะไรล่ะปรารถนาสิ่งไหนเราก็ไปดูสิ่งนั้นโฟกัสอยู่ตรงนั้นนะคะหรือถ้าเราเห็นสิ่งดีๆเอ้าเห็นเพื่อน เพื่อนมีบ้านใหม่โอ้เพื่อนสร้างบ้านใหม่โอ้โหใหญ่มากนะคะมีสระว่ายน้ำสวยๆมีสวนสวยๆมีรถสวยๆเราก็ไปยินดีกับเขา แสดงว่าอุ้ยเราได้เจอสิ่งดีๆนะเราต้องรู้สึกยินดีไปแสดงความยินดีกับเขาแล้วก็สั่งตัวเองเลยฉันก็เอาแบบนี้นะคะใช้ทางลัดค่ะทุกคนคะใช้ทางลัดนะคะเราสั่งตัวเองฉันก็เอาแบบนี้เหมือนกันเอาแบบนี้ชอบแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็รู้สึกดีนะเอาถ้าเราเห็นคนอื่นเขาได้ดีนะคะเราต้องเฉลิมฉลองถ้าเราไปอิจฉาริษยาเขาเท่ากับว่าเราปัดความโชคดีเราทิ้งเพราะฉะนั้นเราต้องยินดีกับเขาเฉลิมฉลองยินดีแล้วก็สั่งออกไปว่าฉันก็เอาแบบนี้ yes ฉันเอาแบบนี้เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้ชอบแบบนี้เอาแบบนี้เลยนะสั่งหรือเราเราขายสินค้าอยู่นะคะเราเห็นคนอื่นขายดีโอ้โหขายดีมากเราก็อยากขายดีเหมือนเขาเราก็สั่งเอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลยเราก็สั่งตัวเราแบบนั้นเลยนะคะก็คือพาเราพาเราไปดูแต่สิ่งที่เราปรารถนาเอาตัวเราไปดูแต่สิ่งที่เราต้องการนะคะเรานะคะต้องรู้จักเฉลิมฉลองยินดีกับคนอื่นนะถ้าเราเฉลิมฉลองยินดีกับคนอื่นเป็นนะคะเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะทุกคนค่ะนะคะและก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่า สิ่งที่เราปรารถนามันจะมาตอนไหนนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราคู่ควรนะคะเราทำอารมณ์ของเราอยู่ในแดนบวกเราคู่ควรเราแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะเราแบ่งคลิปดีๆเราแบ่งรอยยิ้มเราแบ่งความสุขเราแบ่งเสียงหัวเราะเราแบ่งปันนะคะคำพูดดีๆชื่นชมคนอื่นนะคะรู้สึกดีกับตัวเองและคนอื่นก็เท่ากับว่าเราได้ทำดีนะคะถ้าเราทำดีเราก็ต้องรู้สึกว่าเราคู่ควรนะคะเมื่อไหร่เราก็ได้รับนะคะเราจะคู่ควรเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะเราจะได้รับสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นเอาตาเอาหูเรานะคะไปโฟกัสในด้านดีสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นต้องการสิ่งไหนเราก็ปรารถนาสิ่งนั้นนะคะอย่าเอาหูตาของเราไปตามดูสิ่งไม่ดีนะถ้าเราไปดูสิ่งไม่ดีเรื่องลบๆโอ้ยข่าวลบๆนะคะหนังน้ำเน่านะนั่นก็คือเราไปตามเจ้ากรรมนายเวรเรากลับมานะคะเพราะฉะนั้นเราอยากหมดกรรมหมดเวรเกี่ยวกับพวกนี้นะคะเราอยากดึงโชคลาภนะคะเราต้องเลิกดูนะคะละครน้ำเน่าหรือข่าวลบๆหรือเรื่องลบๆนะคนหายคนฆ่ากันแบบนี้นะคะคือเราไม่ดูนะคะเราหูตาของเราไปใส่ใจแต่เรื่องดีๆเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขสนุกสนานนะคะเรื่องที่คนอื่นเขาได้ดีเขามีชีวิตดีๆเราก็เอาตัวเราไปดูไปดูสิ่งดีๆแบบนั้นนะคะแล้วเราจะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะถ้าเรานะคะควบคุมอารมณ์ของเราให้อยู่ในแดนบวกควบคุมอารมณ์ของเราไม่อิจฉาริษยาควบคุมอารมณ์ของเราไม่ให้นะคะไม่ให้โกรธเกลียดคนอื่นนะเราปรับอารมณ์ของเราให้ไวให้เรายืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งได้นะคะชีวิตของเราอนาคตของเรารุ่งเรืองมากเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่าก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพี่ยาย่าก็จะมาแบ่งปันเรื่องดีๆทุกวันนะคะหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะเอาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะคะพี่ยาย่าก็จะมาแบ่งปันเรื่องดีๆแบบนี้นะคะใครนะคะอยากฟังเรื่องดีๆอยากพัฒนาชีวิตของเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเปลี่ยนชีวิตนะคะก็มาฟังนะหรืออยากมีรายได้นะคะอยากมีรายได้กับโลกออนไลน์นะคะก็ทักมาพี่ยาย่ายินดีสอนให้ฟรีค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะไปแล้วค่ะ